อ่านะครับหลังจากที่เรา ได้หว่าน แล้วก็ได้ไถแล้วครับแปลงทาง อีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็มาปั่นแล้วครับ นี่อันนี้ก็ไถ อ่ายังไม่เสร็จนะครับเหลืออีก หลายรอบอยู่ครับ ตอนนี้ก็ลงปั่นตามเลยครับ นะครับ สอง สองแปลงครับตรงนี้ทำเป็นสองนา นาละ ประมาณสามไร่ครับตรงนี้ทั้งหมด หกไร่ นี่ครับ ต้องปั่นตามเลยครับ เดี๋ยวมันจะมืดค่ำ วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันอีกวันหนึ่งครับวันนี้ เพราะว่าคันเดียวเนี่ยจะเสร็จช้าครับ ในรถคันนี้ปั่นครับ อ่าตัวนี้ไถ จะได้ไม่ต้องไป โหดฐานไปมา พอไถเสร็จก็ปั่นเสร็จตามเลยครับ ใช้รถสองคันครับ เพื่อความรวดเร็ว อ่า ครับคลิปนี้อ่าขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไถก่อนเดี๋ยว ไถไม่ทันรถเข้าปั่นครับ ครับสวัสดีครับ